วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กันใน mod Chainsaw Man ครับทุกคนและในวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นี้นี่เอง ซึ่งกล่องด้านหลังผมก็ไม่ต้องแปลกใจมันคือของใน mod นี้นะ โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับกล่องแรกก็จะเป็นกล่องของพวกไข่นั่นเองหรือว่าพวก spawn นะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 10 ฟองด้วยกันนะ สำหรับฟองแรกก็จะเป็นของเจ้าแบบ โปชิตะนั่นเอง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยทีเดียว เจ้าเลื่อยหมานะครับผม อันนี้ นี่ครับผมทุกคนเราสามารถถือได้แบบในอนิเมะเลยนะ แล้วมันก็จะมี damage ด้วยเหมือนกัน ก็จะมีทั้งหมด 5 damage แล้วก็ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 1 เอาไปตัดไม้ได้ด้วยมั้งนะ โอเค เอาเป็นว่ามันมีพลังในการโจมตีศัตรูแน่นอน ระวังน้องทิ้งไปก่อนละกัน ต่อมาครับผมเป็นเดนจิ spawn นะ เป็นไข่ของเจ้าเดนจิหรือพระเอกของเรานั่นเอง มาวางกันเลยดีกว่า ผมรู้สึกว่าหน้าตามันค่อนข้างที่จะแบบ ดูเอ๋อไปนิดนึงนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะแลบลิ้นทำอะไร ส่วนในมือมันก็จะมีขวานตัดไม้ด้วยเหมือนกันนะ ก็เป็นอาวุธประจำตัวของเดนจิเลย โอเค ต่อมาครับผมก็จะเป็นแบบ ไข่ซอมบี้ devil โอ้เราต้องมา spawn ไกลๆเลยอันนี้ สักประมาณตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ละกันครับทุกคน ชึบ แปะ นี่ครับผมเป็นซอมบี้ devil หรือปีศาจซอมบี้นั่นเองนะ โอ้โหหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ นี่น่าจะเป็นศพของมาเฟียหรือเปล่า โอ้โหเสียงอย่างดัง น่าจะเป็นศพของมาเฟียนะครับทุกคน ส่วนอันนี้มันก็จะ spawn ซอมบี้มาเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งเลือดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับทุกคน โอเค เรารีบหนีจากตรงนี้กันดีกว่า ต่อไปเป็น power ของเรานั่นเองหรือว่าปีศาจเลือดนะครับผม มาเราลองมาวางตรงนี้สิ ชื้อแปะ โอ้โห นี่นะผมหน้าตาของ power อ้าวแล้วจะเดินหนีทำไมเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าปล่อยเขาไปเถอะครับผม ต่อไปเป็น เป็นปิงทะเลนั่นเองนะ มาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นเช่นไร ทุกคนดูดิ หน้าตาแม่งโคตรแบบทุเรศเหลือเกิน ปีศาจปิงทะเล เอาเป็นว่าลองเอามาเจอกับ power หน่อยดีกว่านะ power มา สู้ปะเนี่ย เอาคือ power ไม่สู้เลยเหรอ แล้วเดนจิล่ะ เดนจิสู้ครับผม นี่นะดูผมจะให้ดูนะเวลาเอา ขอโทษทีพอดีว่าเดนจิแม่งเก่งเกินนะ คือถ้าแบบ เวลาที่เดนจิตายนะผมก็จะเกิดร่าง Chainsaw Man ขึ้นมา หรือว่ามนุษย์เลื่อยยนต์นั่นเอง แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอ้ยนี่ครับผมเป็นร่างแบบ Chainsaw Man เลยนะครับทุกคนนี่ แบบตามในอนิเมะเลยนะ โคตรที่จะเท่เลย โอเคมาเอาเป็นว่าเราปล่อยเขาไปเถอะ ต่อมาครับผมเป็นไข่ สตีฟเฟนผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ อันนี้น่าจะนอกเรื่องแล้วครับทุกคน โอเคส่วนอันนี้ก็จะเป็นอเล็กเฟนอ้าวเหมือนกัน นอกเรื่องอีกแล้วโอ้โห อันนี้เป็น Bat Devil หรือว่า ปีศาจค้างคาวนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห มาเรามาเสกตรงนี้กันเลยดีกว่านะปีศาจค้างคาว เอามีเสียงด้วย หน้าตาแบบโคตรทุเรศเลยครับผมอันนี้มันคือตัวร้ายที่แบบว่าจับน้องแมวของ Power ไปนั่นเองนะ แบบว่าเป็นตัวร้ายมาก ไปบังอาจไปจับน้องแมว โอ้โหเสียงแม่งโคตรที่จะแบบ น่ารักไม่เข้ากับหน้าตาเลยอะพูดตรงๆ โอเคต่อมาผมเป็นอากินั่นเองนะ นี่อากิครับผม ก็หน้าตาแบบดูค่อนข้างแบบโคตรนิ่งเลยนะเนี่ย หน้าตาแบบโคตรนิ่งอะครับทุกคนดูดิ ต่อไปครับผมอันสุดท้ายครับผม คุณมากิมะซังนั่นเองนะ มากิมะปึ๊บนี่ครับผมมากิมะที่พระเอกเราชอบ โอเคก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับผม สำหรับกล่องที่1ก็จบไปแล้วมาเรามาเริ่มกล่องที่2กันเลยดีกว่านะเอาเก็บคืนก่อนแล้วกัน ชืบ มา กล่องที่2ก็จะเป็นของการแต่งกายนั่นเองนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอันแรกก็จะเป็นแบบ power นะครับผม power การแต่งกายของ power ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะก็จะมีเป็นผมแล้วก็เสื้อมาให้นั่นเอง โอเค ต่อมาก็จะเป็นแบบ อากินะครับผมเป็นเสื้อของอากิแล้วก็เป็นผมของอากิ อุ้ยผมว่า แม่งโคตรเข้ากับผมอะครับทุกคนผมว่าแบบโคตรเท่เลยนะเนี่ย อุ้ยเท่จริง ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ชุดนักล่าปีศาจนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรวะผมของคุณมากิมะนั่นเองนะ นี่ครับผมก็จะเป็นชุดของนักล่าปีศาจกับผมของคุณมากิมะ ก็เหมือนแบบเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดานะครับผม โอเค มาก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องแต่งกายนั่นเอง ก็ขอถอดก่อนแล้วกัน มาถึงโอเคครับผมมาถึงกล่องสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ พลังนั่นเองครับผม ก็จะมีเป็นโพชิตะหัวใจของโพชิตะ หัวใจของแบบ ปีศาจเลือด แล้วก็หมาป่าปีศาจนะครับผม หรือเจ้าคงนั่นเอง โอเคมาเรามาเริ่มจากแบบพระเอกกันเลยดีกว่า หัวใจของ โพชิตะนะครับผมกินเข้าไปเลย ชึบ แล้วก็จะได้แบบเห็นปะ transform ครับผม สีเหลืองๆอ่ะ โอเค เรามาลองใช้ transform กันเลยดีกว่า ตูม นี่เราจะกลายเป็นปีศาจเลื่อยยนต์ครับผม Chainsaw Man ผมว่าแบบโคตรเท่เลยนะ กด X ก็จะเป็นการแบบ slash นะครับผม โอ้โห cooldown 2วิ ผมว่าค่อนข้างที่จะแบบโกง เราก็วิ่งไวขึ้นแล้วก็กระโดดสูงขึ้นด้วยนะเนี่ย อุ้ยผมว่าไม่ธรรมดาแล้วครับผมสำหรับพลังนี้นะ เรามาฆ่าชาวบ้านกันเลยดีกว่า villager อยู่ไหนหมดเนี่ย อย่าบอกนะว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วอ่ะ เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างเลยครับทุกคน โอเค เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับพลังของเดนจิคุงนะครับ หรือไม่ใช่เดนจิดิ เป็นพลังของเลื่อยยนต์นะครับผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็พลังประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งพลังน่าจะอยู่กับเราประมาณสัก2นาทีกว่านะครับผม ก่อนที่เราจะกลับร่างกายเป็นคนปกตินั่นเอง โอเค ถอดหัว ต่อไปครับผม ก็จะเป็นหัวใจของปีศาจเลือดนั่นเองนะ มา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอ่ะ อ้าว ตายเฉย โอ้ไม่นะ เอาใหม่สิ นี่นะผม หัวใจของปีศาจเลือดนั่นเอง ชึบ ซึ่งหัวใจของปีศาจเลือดเมื่อเรากินเข้าไปเราจะสามารถสร้างอาวุธเลือดได้นะครับผม หรือว่าก็คือสามารถแบบสร้างดาบเลือดขึ้นมาได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูแล้วกัน นี่ครับผม cooldown ปุ๊บ slash cooldown 2วิ อุ้ย damage แรงนะผมว่า damage จะอยู่ที่8นะครับผม ส่วนความเร็วในการโจมตีอยู่ที่1นะ โอเค slash เหมือนกันนะ ชึบ ซึ่งหน้าตาของเราตอนนี้ก็จะแบบว่าสวมเขาแบบ power เลยนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน เนื่องจากมันเป็น mod ใหม่นะครับทุกคน มันก็จะแบบมีของแค่แบบไม่เยอะมากนะ โอเค แล้วโอเคครับผมก็ถึงพลังสุดท้ายแล้วนั่นก็คือพลังของอากิคุงนั่นเอง ก็จะเป็นแบบทำพันธสัญญากับปีศาจหมาป่านั่นเองครับผม โอเคมา เราลองมาแบบใช้พลังนี้กันเลยดีกว่า กินเข้าไปครับผม เรียบร้อยครับผม ใช้พลังโค้งมา เจ้าโค้งชุบ อุ้ย นี่ครับทุกคนเจ้าโค้ง โอ้โห ยังใหญ่เลย มันกินหมูไปแล้วครับผม อุ้ยผมคิดว่ามันเป็นพลังที่น่าจะแรงพอสมควรนะ แล้วก็ cooldown แบบอย่างนานเลยครับทุกคน แบบว่าถ้าเราแบบ PVP อยู่เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะแบบตายได้ง่ายมากเลยนะ เอาเดี๋ยวนะแล้วเจ้าวัวมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ลงไป ก็พลังของเจ้าหมาป่าก็จะมีเพียงเท่านี้นะผม ก็พลังก็หมดแล้วนะสำหรับทุกอย่าง ก็อย่างที่ผมบอกครับผมมันเป็น mod ใหม่นั่นเองนะ ก็รออัปเดตครั้งต่อไปแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่น mod นี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสัก10ไลค์ก็พอนะครับทุกคน ฝากเอาไว้หน่อยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ้าคง